โอ้ บ่อยาก เว้าเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอารถ สภาพ หมอลำเฮา นะครับ นี่แหละครับชีวิตหมอลำ สู้ อย่างเดียว นะครับ บ่มีคำว่าเฮ็ดบ่ได้ เจ้าภาพจ้างมาก็ต้องไปครับ ถึงแม้ว่าฝนฟ้าสิ ตกลงมาก็จำเป็นต้องเล่น ก็ย้อนว่าอยากได้เงินเพิ่น นะครับ ย้อนว่าอยากได้ค่าครองชีพอยากได้ค่าจ้างเพิ่น เพื่อเอามาเลี้ยงลูกเต้านะครับ เบิ่งเอารถครับพี่น้อง โอ้ เมื่อย เมื่อยแห้ง จากมือสิได้พักกับขายบ่ได้พักซ้ำครับ หนักกว่าเก่า นี่ครับชีวิตหมอลำเฮา บ่ฮู้สิคำสิเว้าจังใดเบิดคำสิเว้าครับพี่น้องครับเบิดแล้ว เบิดคำสิเว้า เบิ่งเอาครับพี่น้อง รถหมอลำเด้อครับเนี่ยครับรถหมอลำ เบิ่งว่าสิเป็นจังไดครับผมบ่ฮู้ว่าผมสิฮอดบ้านจักโมง นะครับ อันดับแรกภาวนามันขึ้นได้ซะก่อนครับ เบิ่งดูครับ เบิ่งเอารถ อันดับแรกภาวนามันขึ้นได้ซะก่อน เบิ่งดูครับทางไปเด้อครับพี่น้อง ดึงรถขึ้นไปเพื่อสิเอาไปเก็บ สู้กันไปครับ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิแล้วจักโมง ขอกำลังใจครับพี่น้อง นี่แหละครับ ไป สู้ลูก เบิ่งดูพี่น้อง นี่ล่องลอย ล่องลอยไปแล้วครับ ถ้าบ่มีแมคโครเพิ่นมาก็เรียบร้อยเลยครับเบิ่งเอารถ ชีวิตหมอลำผมเบิ่งเอารถ อ่ะสู้กันต่อไปครับ พี่น้องเบิ่งว่าผมเสียวขึ้นยังไงครับขั้นเนี่ยครับ เบิ่งดูครับมันเป็นตะเหลียใจวะ ผมเสียวขึ้นจังไดครับเนี่ย เห็นแล้วท้อเลยครับ เห็นแล้วท้อเลย เบิ่งเอารถครับผม แข้งละงางอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับชีวิตหมอลำผมแข้งไปแล้วครับ บ่ว่าที่เป็นลักษณะใดอีกต่อไป เบิ่งเอารถครับ รถผมเนี่ยครับนะ พังเบิดละ บ่ฮู้จักคำสิเว้าครับเบิดแนวสิเว้า นี่แหละครับ ยังกะเทเล่แล้ว เบิ่งเอารถ <laughs> ชีวิตหมอลำ ค่าจ้างได้มากก็สิคุ้มบ่ครับเนี่ยครับค่าเสียหายนี่ สู้ๆ ไปแล้วครับ พังเบิดแล้ว ของพ่อแม่ นี่นะครับ พังเบิดแล้วพังเบิดแล้วไปแล้วครับ